ก็บรรยายตาม นะครับ ความจำมานะครับนะฮะประวัติคร่าวๆของศรีพัฒนาเล็ก ขวากับขวานะครับ ประวัติอาจจะผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
เป็นมวยเก่งโดยธรรมชาติครับศรีพัฒนาเล็กหรือว่าเจ้าหน่อย
ฮะ ฮะ
เจปอเสียเดช
ฮะ
เออคุณพ่อคุณแม่เจนิดมาไหมเจนิด
แดง แดงนี่สนับสนุนโดยเสี่ยโอ๊ตโคราช
อ่า
นะครับ นะครับดูอยู่หน้าจอก็เสี่ยโจโกศล ส่งหัวใจมาให้เสี่ยหน่อยแล้ว นี่ครับ
ลมหนาวก็แล้วครับ เดินเข้าหา เพชรภูเงิน ศรีพัฒนาเล็ก ไล่แขนกดแขนเอาไว้ครับ ไม่ให้เพชรภูเงินขึ้นคอง่ายๆ มีจังหวะเสียบแต่แต่เรา ยืนขาเดียวนี่เพชร ภูเงินพลิกเอา ศรีพัฒนาเล็ก หงายท้องไปแล้วครับ
ไปคุณก้อง
โอ้โห
อาจารย์มเหสวนศิลพลแยกมาสู้กันต่อถีบซ้ายไป เสียบขวามาเพชรภูเงิน
วน
น้ำเงินยี่สิบสองแดงประมาณสามสิบห้าครับ
แม่ ช้อนลูกนี้ครับ
ฮะ
เออ ถ้าโดนไปนี่น่าเกลียดเลยนะครับ
ครับ นี่ครับ ขยับขยับ โอ้โหนี่ครับเสียบไปศรีพัฒนาเล็ก เสียบมาศรีพัฒนาเล็กแม่นี่ครับ
แล้วว่าอาวุธสวยงามโอ้ย
เสียบคืน เพชรภูเงิน เสียบคืนศรีพัฒนาเล็ก
โอ้โห
แกเสียบแล้วแกนี่เอาศอกครับเผลอไม่ได้เลยนี่ครับดูครับ
ความเก๋าเกมแล้วครับ
ศอกมาบัดคืนศอกไปบัดมาศรีพัฒนาเล็ก
วัด วัดกันแล
อ้าวเพชรภูเงินสาดไป
้ววัดกันแล้วอ้า
นี่ครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ
รออะไร
มาดิครับ อ่าดู
จะไปยากอะไร อ่า เสียบอุ
โอ้โหเสีย้บ
ยจะโอ้ยจังหวะจะศอกโดนเข่าสวนครับ เกมจบ
ปรบมือมวยคู่นี้หน่อยครับ